สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ We Love มาบตาพุดค่ะรายการที่จะนำเสนอสาระความรู้บทบาทภารกิจหน้าที่ของเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะก็จะนำเสนอเรื่องราวของสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะที่จะนำมาบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะถือเป็นหน่วยงานใหญ่นะคะที่ดูแลพี่น้องประชาชนในหลายๆด้านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรคนะคะเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์ การดูแลศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งหกแห่งของเทศบาลนะคะรวมถึงในเรื่องของการกำจัดขยะมูลฝอยด้วยค่ะ และที่เห็นอยู่ในทางด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็คือธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิตของเทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะในส่วนของรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมท่านผู้อำนวยการกาญจนาเตลียโชติค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีจ้าคุณติ๋งจ้า
ค่ะวันนี้นะคะก็จะ
ค่ะ
มาพบกับรายการ We Love มาบตาพุดนะคะก็จะเป็นรายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารบทบาทภารกิจหน้าที่ของเทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะ
ค่ะ จ้า
สำหรับในวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะในเบื้องต้นจะให้ท่านผอ.ได้แนะนำนะคะสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะในส่วนของสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็รับผิดชอบในส่วนของสุขภาพนะคะป้องกันรักษาส่งเสริมฟื้นฟูนะคะแต่ว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีนั้น เราต้องอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยนะคะงานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมจึงเข้ามานะคะอย่างเช่นกิจกรรมในวันนี้ก็เช่นกันเราก็จะเป็นการ ทำเป็นตัวอย่างรณรงค์นะคะให้ชุมชนได้เห็นว่าเทศบาลก็ได้ดำเนินการแล้วอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะกองข้างหลังนี้เนาะก็จะเป็นกิจกรรม ธนาคารขยะนะคะของพนักงานและลูกจ้างในสำนักงานเทศบาลเมืองมาบตาพุดของเราในการที่จะมีส่วนร่วมลดปริมาณขยะนะคะดูแลสิ่งแวดล้อมลดโลกร้อนด้วยกันโดยการที่ทุกบ้านทุกคนนะคะทั้งในสำนักงานและที่บ้านต้องช่วยกันแยกขยะค่ะ
ค่ะ
ขยะที่คัดแยกได้นั้นมีมูลค่านะคะสามารถมาสะสมเป็นธนาคารขยะประกันชีวิตกับเทศบาลเราได้นะคะคือทุกคนจะไม่ได้เป็นเงินนะคะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดจะเป็นมูลค่าอยู่ในบัญชีนะคะและจะคืนเป็นสวัสดิการให้นะคะเมื่อมีฌาปนกิจนะคะเหมือนกับชมรมผู้สูงอายุค่ะ เราจะขยายผลกิจกรรมเหล่านี้นะคะไปยังในชุมชนด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการโครงการเหล่านี้แล้วในหลายๆชุมชนด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะดันกิจกรรมของเราเนี่ยนะคะเราก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากพนักงานเทศบาลเป็นอย่างมากนะคะมีสมาชิกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะปริมาณที่คัดแยกได้แต่ละครั้งเนี่ยนะคะเราจะเปิดอังคารสุดท้ายของเดือนนะคะประมาณ ยี่สิบ ตันต่อครั้งค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นส่วนในข้อมูลของธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิตที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากในส่วนของเทศบาลเมืองมาบตาพุดแล้วมีขยายไปสู่ชุมชนไหมคะท่านผอ.คะ
มีค่ะปกติแล้วนะคะวันนี้วันอังคารเนาะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดนะคะพรุ่งนี้วันพุธนะคะเราจะพบกันที่ตึก เอ็ม นะคะค่ะศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมาบตาพุดก็จะเป็นจุดที่ให้ชุมชนเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราตามหลักการของธนาคารประกันชีวิตที่นี่ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ ให้ท่านผอ.ได้ได้ชี้แจงในส่วนของรายละเอียดหลักเกณฑ์ในวิธีการดำเนินการให้ชัดเจนอีกนิดนึงนะคะเพื่อ
จ้า
บางทีพี่น้องประชาชนสนใจจะได้เข้ามาร่วมในโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีเลยค่ะก็ในส่วนที่เราดำเนินการนะคะนอกจากที่เราไปดำเนินการที่ตึก เอ็ม แล้วเนี่ยนะคะในส่วนของวัดชักลูกย่านะคะท่านประธานนภาพัฒน์อู่เจริญนะคะก็สามารถดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยที่ชุมชนดำเนินการเองนะคะโดยหลักการจะคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนรายละเอียดนะคะเดี๋ยวพบกับผู้จัดการธนาคารเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โครงการธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิตนะครับ ของเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะครับที่ดำเนินการมาเนี่ยเกือบสอง สองปีกว่าแล้วที่ได้ดำเนินการมานะครับเราก็มุ่งเน้นให้
ค่ะ
ข้าราชการพนักงานของเทศบาลเองนะครับเป็นต้นแบบนะครับเป็นแบบในการที่จะร่วมกันลดขยะที่ต้นทางนะครับโดยเฉพาะขยะรีไซเคิลที่เราสามารถที่จะลดได้ ได้ง่ายเลยก็คือให้ พนักงานข้าราชการเนี่ย นำร่องนะครับของเทศบาลก่อนในการดำเนินการที่จะเอาร่วมเอาขยะนะครับมาฝากกับเรามา สร้างประโยชน์กับเราอะไรเงี้ยครับเราก็ พยายามที่จะมุ่งเน้นให้ สมาชิกทุกท่านนะครับมุ่งเน้นในการเรื่องของลดปริมาณขยะ
ค่ะ
นะครับเราอาจจะผลประโยชน์ ผลพลอยได้เช่นหลักประกันเนี้ยอาจจะเป็นผลพลอยได้ตามมานะครับ
เล่าถึงขั้นตอนวิธีการในการที่จะนำขยะมาขายใน
ครับ
ธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิตนะคะ
ครับก็ขั้นแรกนะครับเราก็มีเปิดรับสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็สามารถไปสมัครได้หรือขอรับใบสมัครได้ที่สำนักการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับที่ชั้นสองของเทศบาลนะครับเราก็จะกรอกข้อมูลแล้วก็เราจะรวบรวมข้อมูลนะครับลงในตัวระบบที่เป็นแอปคุ้มค่านะครับแล้วก็ เมื่อวันเปิดดำเนินการก็คือวันอังคารสุดท้ายของเดือนนะครับเราก็จะให้สมาชิกทุกคนนำขยะมาฝากแล้วเราก็จะมีการชั่งน้ำหนักกรอกข้อมูลต่างๆลงไปในตัวระบบครับ
ผู้ที่จะร่วมโครงการได้ต้องเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้นหรือประชาชนสามารถเข้ามาร่วมได้คะ
ในเบื้องต้นของธนาคารของสาขามาบตาพุดนะครับของที่เทศบาลมาบตาพุดเนี่ยให้เฉพาะพนักงานเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่อยู่ในเทศบาลนะครับเราก็มีของภาคประชาชนนะครับที่จะเปิดทำการที่ศูนย์บริการสาธารณสุขของมาบตาพุดนะครับหรือตึก
ค่ะ
เอ็ม นะครับ
ค่ะ
ก็จะเปิดทุกวันพุธสุดท้ายของเดือนนะครับอันนั้นก็จะเปิดให้ภาคประชาชนที่อยู่ รอบๆของเทศบาลหรืออยู่ในเขตเทศบาลนะครับเข้ามาฝากกับเราได้ครับ
ค่ะ
ในส่วนของธนาคารคัดแยกขยะประกันชีวิตนะครับก็คือก็อยากจะเชิญชวนนะครับข้าราชการพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเองนะครับที่อยู่ในเทศบาลทำงานในเทศบาลที่ยังไม่ได้มาเป็นสมาชิกกับธนาคารของเรานะครับก็เชิญชวนนะครับทุกท่านมามีส่วนร่วมในการลดขยะที่ต้นทางนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลได้จัดขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนภาคประชาชนนะครับก็คือเชิญชวนให้ทุก หลังคาเรือนทุกบ้านนะครับมีการจัดการขยะที่ต้นทางแล้วก็นำมาขยะมาฝากกับเราได้นะครับที่ธนาคารขยะสาขามาบตาพุดนะครับเราก็จะเปิดดำเนินการทุกวันพุธสุดท้ายของเดือนที่ตึก เอ็ม ครับผม
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในภารกิจของการกำจัดขยะของเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะคะซึ่งนอกเหนือจากโครงการคัดแยกขยะประกันชีวิตของเทศบาลเมืองมาบตาพุดแล้วนะคะเทศบาลยังได้มีการดำเนินการจัดเก็บขยะ ตามอาคารบ้านเรือนนะคะกำจัด จัดเก็บขยะอันตรายนะคะรวมถึงขยะทั่วไปด้วยนะคะซึ่งหากพี่น้องประชาชนมีข้อสอบถามในเรื่องของการจัดการขยะของเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หก แปด ห้า ห้า หก ศูนย์ ค่ะ และกลับมาพบกับรายการ We Love มาบตาพุดได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ